วันนี้เราจะทำขนมเปียกปูนสีดำกันนะคะ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว สีดำจากเปลือกมะพร้าว ใบเตยนะคะ น้ำใบเตย มะพร้าวทึนทึก แป้งมัน เกลือ น้ำปูนใส กะทินะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนต่างๆ นี่เป็นเปลือกมะพร้าวที่เราจะไปเผานะคะ เผาเสร็จแล้วก็จะเหลือเอาแต่ เถ้าของเปลือกนี่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ เผาลงไปในเตาถ่านแบบนี้เลยนะคะ ก็เขาก็จะลุกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอเขาไหม้จนหมด จนกระทั่งเหลือเป็นสีดำแล้วเราค่อยเอามา จุ่มไว้ในน้ำนะคะ เป็นถ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาจุ่มไว้ในน้ำให้ถ่านมอดนะคะ ให้ไฟดับให้หมดนะคะ โอเค แบบนี้พอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เก็บขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำต่อนะคะ จากนั้นเราก็จะมาโขลกเปลือกมะพร้าวกันต่อเลยนะคะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นได้เลยนะคะ ก็เอาง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะกรองนะคะ ใช้หลายๆชั้นเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตะกอนนะคะ ลงไป เราก็จะได้สีดำนะคะ แบบนี้ ใบเตยเราก็ซอยนะคะ ก็จากนั้นนำมาโขลกนะคะ หรือบดก็ได้ แล้วก็มาคั้นนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ วันนี้เราจะใช้แค่กลิ่นนะคะ สีเราจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ตะโก้เรา อันนี้จะเป็นมะพร้าวที่โรยหน้านะคะ ก็จะใช้มะพร้าวทึกๆนะคะ ก็ขูด แล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งนะคะ อีกทีหนึ่ง ขูดเอาสีขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งเลย ส่วนมะพร้าวเราก็นำมานึ่งเสียให้สุกนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ แป้งมันลงไปต่อนะคะ น้ำใบเตย แล้วก็สีดำนะคะ นี่จะเป็นกะทินะคะ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยนะคะ ถ้าเราชอบสีดำมากๆ แล้วก็ใส่สีดำลงไปเยอะนะคะ ใส่เกลือลงไปหยิบมือนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม จากนั้นก็ตีให้เข้ากันนะคะ นำมากรองนะคะ เพื่อที่เศษต่างๆจะได้ ไม่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็นำมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ต้องกวนให้แบบกวนตลอดเวลาเลยนะคะ กวนให้ถึงแบบก้นหม้อเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ได้ กวนไปในทางเดียวกันนะคะ เรากวนขนมด้วยไฟปานกลางนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบ เป็นก้อนติดกันแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆแล้วนะคะ แบบนี้เกือบได้ที่แล้วนะคะ โอเค พอแป้งเราใส่แบบนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้เซ็ตตัวนะคะ เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัด ขนมเป็นชิ้นๆกัน ส่วนมะพร้าวนะคะ เราก็เอาไปนึ่งจนสุกนะคะ แล้วก็โรยเกลือนิดนึง ให้มีรสชาติเค็มๆหน่อยนะคะ ปลาแล่มปลาแล่ม คลุกเลยนะคะคราวนี้ ก่อนที่เราจะเอาไปโรยหน้าขนมเปียกปูนนะคะ พอขนมของเราเย็นตัวลงแล้วก็ใช้มีดนะคะ ชุบน้ำแล้วก็มาตัดได้เลยนะคะ ชิ้นสี่เหลี่ยมได้ตามที่เราชอบเล็กใหญ่ ได้เลย เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยนะคะ ขนมเปียกปูนของเราก็จัดใส่จานพร้อมรับประทานนะคะ